เขาบอกว่าถ้าประชาชนมีปัญหาให้แจ้งหน่วยงานราชการ แต่แจ้งไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เป็นเพราะอะไรอยากรู้เดี๋ยวพี่บูมจัดให้ครับ บางคนคิดว่าการที่เราอยากแจ้งอะไรก็เดินเข้าไปหาเขาเลยใช่ไหมจะได้คุยกันให้รู้เรื่องไปเลย เจอผอ.เจอปลัดเจอนายก ทั้งที่บอกต่อหน้า บางครั้งเขาพยักหน้ารับด้วยนะ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะนั่นไม่ถือเป็นการแจ้งเรื่องร้องทุกข์ครับ คือถ้าเราโชคดีเขาจะมีเจ้าหน้าที่ไปดำเนินเรื่องต่อให้นะ แต่ไม่ใช่ทุกที่จะเป็นแบบนี้ เพราะนี่ไม่ใช่ขั้นตอนการร้องเรียนหรือร้องทุกข์ที่ถูกต้องครับ แม้แต่เราโทรสายด่วนเข้าไปแจ้งก็ต้องดูครับว่าองค์กรที่เราแจ้งเนี่ยเขารองรับระบบการแจ้งทางโทรศัพท์หรือเปล่า แล้วทำยังไงถึงได้ผล ผมบอกเลยนะว่าราชการเนี่ยเขาจะทำงานกับเอกสารครับ เพราะฉะนั้นการเข้าไปเขียนคำร้องที่หน่วยงานนั้นๆเลยจะได้ผลดีที่สุด ยกเว้นบางหน่วยงานที่มีการเขียนคำร้องออนไลน์ ซึ่งเมื่อเราเขียนคำร้องอย่างถูกต้องแล้วก็ควรเก็บสำเนาก๊อปปี้รวมถึงวันที่ และมีผู้เซ็นรับไว้เป็นหลักฐานด้วย บางทีถ้าเราเอกสารไปวางไว้เฉยๆแล้วไม่มีคนเซ็นรับเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ในถังขยะครับ แล้วอย่าเพิ่งใจร้อนขั้นตอนการดำเนินงานของหน่วยงานราชการ มีตั้งแต่ 15 วันถึง 45 วัน ถ้าเราทำทุกอย่างเป็นเอกสารถูกต้องให้เรารอประมาณ 45 วันเป็นอย่างมากนะครับ เราควรจะได้รับคำตอบ และคำตอบก็ควรมาเป็นเอกสารทางราชการครับ ไม่ใช่การโทรมาบอกหรือเดินมาบอกนะ การที่เขาโทรมาบอกหรือเดินมาบอกแล้วเรายอมรับเนี่ยอาจจะถือเป็นการไกล่เกลี่ยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเขาจะเอาเอกสารต้นทางเนี่ยเก็บเข้าแฟ้มไปครับ ถือว่าจัดการแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทวงถามคือเอกสารคำตอบอย่างเป็นทางการของหน่วยงานราชการนั้นๆครับ และการทวงก็ควรทวงด้วยเอกสารเช่นกันครับ และควรระบุวันที่ตั้งแต่ครั้งแรกไว้ด้วย ถ้าเราแจ้งดำเนินการด้วยเอกสารแล้วไม่ได้ผลหรือถูกละเลย ให้เราแจ้งหน่วยงานที่สูงกว่านะครับ เช่นศูนย์ดำรงธรรม หรือว่าสำนักนายกรัฐมนตรีสองหน่วยงานนี้เราสามารถแจ้งแบบออนไลน์ได้ครับ โดยเราจะรวบรวมหลักฐานที่เราแจ้งไว้ก่อนล่วงหน้ากับหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยแล้วส่งให้เขาด้วย ทีนี้หน่วยงานที่อยู่ด้านบนน่ะเขาก็จะทวงถามมาให้ครับ หากหน่วยงานท้องถิ่นไม่ทำก็ถือเป็นการละเลยการปฏิบัติหน้าที่ แต่ปัญหาที่คุณร้องเรียนไปจะได้แก้หรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมความพร้อมของพื้นที่ และขึ้นอยู่กับข้อกฎหมายเป็นสำคัญ บางอย่างอาจจะมีงบแล้วแก้ได้เลยครับ บางอย่างคุณอาจจะต้องรอเวลา แต่ทั้งหมดคุณจะต้องได้รับคำตอบเป็นเอกสารจากหน่วยงานราชการนะครับ